ครั้งนี้เป็นการมาเยือนจีนเป็นครั้งที่ 2 ของปี และได้มาแวะกวางเจาอีกครั้งหนึ่ง ฤดูหนาวที่นี่หนาวกว่าที่คิด อากาศหนาวพอๆกับเมลเบิร์น โดยเฉพาะในวันนี้ที่ไม่มีแดด ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าประเทศจีน แอปพลิเคชันที่สำคัญก็จะมีที่ควรดาวน์โหลดไว้แล้วก็ควรอัปเดตไว้ก็ได้แก่ 1. VPN เพื่อให้สามารถใช้โซเชียลมีเดียสากลได้อย่างราบรื่น 2. ไป่ตู้ แผนที่ที่ให้ความแม่นยำว่าเป็น local map แต่ว่ามันก็จะโชว์เป็นภาษาจีนเท่านั้น 3. Alipay ในบางครั้ง Alipay อาจจะระบบรวนก็ต้องใช้เบอร์4แทน 4. WeChat หรือว่าในภาษาจีนเรียกว่าเว่ยซินนอกจากจะใช้แชทกับทัวร์เอเจนต์แล้ว ก็ยังสามารถใช้ในการจ่ายเงิน แล้วก็สแกนเมนูอาหารเป็นต้น 5. ที่สำคัญอย่าลืมลงทะเบียน Immigration ออนไลน์ NIA 12367 ขาเข้าจีน แต่ตอนนี้หากลืมก็ยังสามารถกรอกแบบกระดาษได้ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางครั้งนี้ รวมทั้งตั๋วเครื่องบิน ค่าที่พัก 9 คืน อาหารทุกมื้อ day tour อาหารมื้อต่างๆ จนกระทั่งกลับถึงสุวรรณภูมิ ค่าใช้จ่ายก็ตกอยู่ที่ 33,000 โดยประมาณ แผนการเดินทางหากทำเป็น Excel ก็จะสามารถ control ตัวเองได้ง่ายขึ้น และหากใช้ยื่นวีซ่าก็จะอนุมัติได้ง่ายขึ้นเช่นกัน ส่วนเงินสดก็ควรมีติดตัวไว้บ้าง อาจจะแลกมาก่อนที่ซูเปอร์ริชหรือไม่ก็มากด ATM ในจีนก็ได้ ก็สะดวก แต่ว่าก็ควรเตรียมบัตรในหลายธนาคารไว้ เพราะว่าบางธนาคารเนี่ยอาจจะไม่ได้ผูกเข้ากับบางธนาคารในจีน แต่ก็ให้ดูสัญลักษณ์บนบัตรให้ match เข้ากับสัญลักษณ์บนตู้ ATM จากสุวรรณภูมิมายังกวางเจาใช้เวลาบิน 3 ชั่วโมง 45 นาที กวางเจาอยู่ทางใต้ของจีนในมณฑลกวางตุ้ง ห่างจากฮ่องกงเพียง 1 ชั่วโมงครึ่งโดยรถไฟ ก่อนอื่นก็ต้องฝากกระเป๋าเดินทางก่อนไว้ที่ Terminal 1หากมองจากด้านนอกเข้ามา ที่ฝากกระเป๋าก็จะอยู่ทางซ้ายมือ ด้านในสุด กระเป๋าขนาดกลางค่าฝากอยู่ที่ 15 หยวนต่อ 4 ชั่วโมง เนื่องจากมีเวลาระหว่าง flight 1กับ flight 2เพียง 6 ชั่วโมง ฉะนั้นจุดหมายในวันนี้ก็คือเกาะชาเมียนเต้า ซึ่งต้องนั่งรถไฟใต้ดิน ขึ้นสาย 3 แล้วก็ไปต่อสาย 1 ซึ่งแค่เที่ยวเดียวนี่ก็ใช้เวลา 1 ชั่วโมงเต็มๆ ส่วนการซื้อตั๋วก็เราก็เลือกในสาย 1 ซึ่งเป็นสายสุดท้าย แล้วก็เลือกสถานีที่จะลงพอจ่ายเงินก็จะได้โทเค็นออกมา ลักษณะก็จะคล้ายๆกับของ MRT ในกรุงเทพ ชื่อเมืองกวางเจา มีความหมายว่ามณฑลที่มีพื้นที่กว้าง แต่ชื่อดั้งเดิมของเมืองนี้คือปั้นหยู อยู่ในเป็นเขตในทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองกวางเจาก็น่าจะคล้ายๆกับกทมที่มีอีกชื่อหนึ่งว่าบางกอก ปั้นหยูคือชื่อเนินเขาสองลูกที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง เกาะชาเมียนเต้าอยู่กลางใจเมืองติดกับริมแม่น้ำเพิร์ล พอเดินข้ามสะพานมาก็จะสัมผัสได้ถึงความร่มรื่นของต้นไม้ใหญ่เขียวขจี บริเวณนี้คือสวนสาธารณะเป็นปอดของเมือง ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเวลาเดินช้าลงแล้วก็ได้ย้อนเวลา ที่นี่ไม่มีเสียงแตรรถไม่มีเสียงรถยนต์ มีแต่เสียงนกแล้วก็เป็นเสียง กิ่งไม้ใบไม้โบกสะบัด ต้นไม้ใหญ่ก็จะมีต้นปาล์มแล้วก็ต้นไทรเสียส่วนใหญ่ เมื่อเรามองจากแผนที่พอเห็นชื่อบูเลวาร์ดกลางเกาะ ก็จะนึกว่าเป็นถนนที่วุ่นวาย ถนนใหญ่แบบราชดำเนิน แต่ที่แท้จริงแล้วเนี่ย บริเวณนี้เป็นถนนคนเดิน แล้วก็ไม่มีรถเข้ามาวิ่ง ประติมากรรมทองเหลือง มีทั้งที่รังสรรค์มาตั้งแต่แรกสร้างเกาะแห่งนี้รวมไปถึงผลงานที่เพิ่งสร้างขึ้นมาสดๆร้อนๆใหม่ๆซึ่งมีมาเรื่อยๆชื่อเกาะชาเมียนเต้ามีความหมายว่า เกาะที่มีพื้นเป็นทราย เดิมเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินใหญ่ แต่อังกฤษและฝรั่งเศสได้ขุดคลองเพื่อกั้นพื้นที่ให้ออกจากตัวเมือง เพื่อใช้เป็นพื้นที่สัมปทานอย่างชัดเจน เกาะชาเมียนเต้ามีพื้นที่ 0.3 ตารางกิโลเมตร ยาว 900 เมตรตั้งแต่ตะวันออกถึงตะวันตก กว้าง 300 เมตรตั้งแต่เหนือจรดใต้ พื้นที่ 3 ใน 5 เป็นของอังกฤษและพื้นที่ 2 ใน 5 เป็นพื้นที่ของฝรั่งเศส คราวนี้มาดูประวัติกันว่าเหตุใดเกาะแห่งนี้จึงตกเป็นของอังกฤษและฝรั่งเศส เมื่อเกือบ 200 ปีที่แล้วในสมัยราชวงศ์ชิงได้เกิดสงครามฝิ่นขึ้นคืออังกฤษพยายามจะนำฝิ่นเข้ามาจำหน่ายในจีนแต่จีนปฏิเสธซ้ำยังนำฝิ่นไปเผาทิ้ง คราวนี้อังกฤษจึงประกาศสงครามแล้วก็ได้ยึดดินแดนหลายส่วนในจีนรวมถึงฮ่องกงด้วย อีกทั้งยังบังคับให้จีนทำการค้ากับยุโรป ฉะนั้นเกาะแห่งนี้จึงเป็นที่ตั้งของสถานกงสุลต่างๆตลอดจนสถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่หลากหลายเช่นแบบกอธิก บาร็อกและนีโอคลาสสิคอล สิ่งที่น่าชื่นชมในจีนก็คือการเปิดพื้นที่สาธารณะให้ผู้สูงอายุได้มาทำกิจกรรมกลางแจ้งอย่างเช่นไทเก๊กและก็ตีลูกขนไก่ มีเวลาเพลิดเพลินได้ไม่นานก็ต้องรีบรุดกลับไปยังสนามบิน คราวนี้ flight ขาออกเป็นคนละ terminal กับ flight ขามา เลยต้องนั่ง shuttle bus จาก terminal 1ไปยัง terminal 3ซึ่งก็กินเวลาเกือบครึ่งชั่วโมง terminal 3เป็น terminal ใหม่แห่งใหม่ ซึ่งยังไม่มีรถไฟวิ่งระหว่าง terminal ฉะนั้นการเดินทางก็เลยขลุกขลักไปเล็กน้อย ตัว terminal ใหม่กริบด้วยดีไซน์แบบ futuristic และมีถึง 5 รันเวย์ สถาปัตยกรรมภายในเป็นสัญลักษณ์ของดอกไม้แปดแฉกบนหลังคา เพื่อสื่อว่าเป็นเมืองแห่งดอกไม้และสวนสาธารณะ นอกจากดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวแล้ว Facility ก็ล้ำยุคไม่น้อย อย่างเช่นบริเวณ Security Check ก่อนขึ้นเครื่อง ก็จะมี tray ให้เราหยิบเพื่อมาใส่สัมภาระ เพื่อไปเอ็กซเรย์ ตรงจุดที่หยิบ tray เมื่อใบหน้าเราโดนเซ็นเซอร์ มันก็จะ fix เลยว่า tray นี้เป็นของเรา แล้วก็ข้างในนี้มันก็จะมีทรัพย์สินของเรา พอมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไม่ต้องมาไล่ถามว่ากระเป๋านี้เป็นของใคร จากเมืองแห่งสวนดอกไม้ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะเดินทางสู่เมืองลี่เจียง ในมณฑลยูนนานทางทิศตะวันตก